สบายดีป่าดู เมื่อนี้มาพบกับน้องน้ำขิงอีกแล้วเฮาสิมาเฮ็ดเวียกซอยแม่ ถ้าบ่จักผักตัวใดก็มาดูมาส้มกันเด้อมาพี่น้อง
เฮ็ดเวียกอิหยังเด้เนาะ
รดผักเกลือเป็ด
ฮะ
รดผักเกลือเป็ดเนาะ น้องนี่ผักเฮากันสิซ้ำนี้เนาะมาเปิดน้ำกันเลย
อ่ะฮดน้ำตีอ่ะเปิดน้ำฮดเด้ออ่ะเปิดน้ำเปิดได้บ่
นะ เปิดได้ นี่ก็จะมาเปิดน้ำก่อน
เปิดแห้งๆเลย โอเคจำละ มาเฮ็ดเวียกซอยแม่บ่มื้อนี้บ่
ได้ ง่ายสิฮดผักกันเด้อนี่น้ำ
เฮ็ด ไปกูโพดบะเขือผู้ก่อนก็ได้เฮ็ดฉีดๆติเออ
ก๊กยังไง
ใส่กูบักซิดา
เนี่ย ก๊กวิธิดา
เออตัวเจ้ากินบางอย่างนี่หั่นดิ ตัวเจ้ายำบ่วยๆมาอันนี้แม่ถามว่าจะกินอีหยังอะนะ จะไปได้บักซีดามาแต่ไส
ไม่ใช่เลยพี่
เออ ผักอีหยังนี่ฮู้จักอยู่บ่
จีบในหนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็จะมาพัก
ผักอีหยังฮู้จักอยู่บ่
อันนี้พักหยัง
ผักหยังซะ
พักยังกับจัก
<laughs> ผักกาดอันนั้นผักกาด
พักหยัง พักกาดพักกาดอันนี้พักกาดอันนี้พัก
อันนั้นผัก ข้าวทอง
ตุ๊ก
ผักข้าวทอง
พักข้าวต้องอัน นี้พัก ยังวะ
ผักอีหยังคิดดีๆ หอมๆผักหอมๆอันนี้
พักหอมอันนี้
<laughs> หอมยังล่ะ
หอมพัก
<laughs> หอมยังนะ
หอมพัก
<laughs>
เป็นยังบะ
หอมปลอม
หอมป้อมกันยังบะ
อ่า เก่งได้
นี่ไก่สีว่าเป็นทั่วๆเลยเนาะ เดี๋ยวแดดขึ้นนิด โอ้ยนี่ก็ สี
โหดแบบสีดๆแล้วที่ผักหอมปลอมไหม
ไม่ได้ตายปะ โอ๊ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพูด
เออ สีดใส่มุนเวลาเบียคักแน่
สีน้อยๆนึงนะ อันนี้ก็พักยังนี่
ฮะ
เดี๋ยวค่อยพูด
ผักกันนี้เด้ผักกันเดียวกันกับผักตัวนี้นะ ผักข้าวทอง ที่ก็ตำบักหุ่งแซ่บๆเลยล่ะ สีดไปในที่ภาษีโหดตัวเดียวตัวเดียวปานายาโคดเธอจะโคดเป็นอยู่บ่
ว่าเป็นไม่ได้บ่เป็น
ฮะ
เพิ่นเป็นนะพี่น้องนะ
เป็นบ่วะ
เป็น
เออ เบียบะเขือแม่น้ำเด้อนี่นี่นี่เบียบะเขืออยู่ข้างล่างนี่ ระวังเหยียบล่ะ พอละผักหอมปอมน้ำมุนไปละผู้
อะข้าวมุน
โพดให้มันทั่วแล้วฮะมันมีจักคุมจะมาเอานับดู
1 2 3 4 5
พอแล้วคุ้มตัวนี้นะน้ำท่วมละ
แม่ของเพื่อน
น้ำท่วมบักเขือแม่ละ ฝนบ่ตกก็น้ำท่วมเฮ้ย
จะจีฮดไปเลยไปเลยไปเลย ฮดแล้วแล้ว
ยังบ่ทันทั่ว
ยังบ่ทันได้ทั่ว ยังตัวนี้อีก นะ
โพดพักเดี๋ยวสิไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ไปเกลือเป็ดเกลือเป็ดแล้วก็ไปเจอขนมกับน้ำโออิชิแม่บอก
<laughs> ข้าวเด้ยังบ่ทันนึ่งข้าวอยู่ยังสิอยากกินขนมอยู่
ไปดิไปหนึ่งไรเอ้ย
โอ้ยเป็นหยังสินึ่งได้
ลวกกันต่อ
มื้อนั้นก็ยังนึ่งได้จกข้าวเย็นให้แม่เด้อ ฮะ
บอกว่าที่พ่อจะพักกับ เกลือเป็ด มันม่วน จกเขามันบ่ม่วนโอ้ยขี้ได้ขี้ได้เนาะ
ยังสิบ่พอแล้วท่วมมีดานเอ้า ไปโอเคพ่อแหละฟักบัวอย่าสิโหดตายมันแหงบวมน้ำอยู่
เออยังบ่ทันได้ท่วมอยู่นี่
พอแล้วอย่าสิโหดตายมันสิบวมยังบ่ เหยียบบักฮูแม่ละ ผักกะกำลังปลูกพี่น้อง
ไปพอละ
ปิดน้ำ
ปิดน้ำ ปิดน้ำค่อยๆ ปิดน้ำแห้ง ตึ๊บ ของขาดตีน
เก่งได้
กันยุดกัน
คือบ่ล้างตีนตัวนี้
ฮะ
โอ้เสียงเพลงได้เอ้ยติดลิขสิทธิ์บ่จากคลิป
อีพาเห็นหยัง
โอ้ถ่ายคลิปบ่นี่เฮ้ย
น่ะ เห็นหยัง
บดยาสิบดยาให้งัวกิน สิบดยาไปให้งัว
ง่ายอยู่ไถ
งัวอยู่คอกคุณนะเว้ย นี่ยังมาเบิ่ง
ได้นะพี่น้อง นี่ จะ
สบายดีโอ้โหสบายดีป่าลุงเห็นอยู่บ่ล่ะ
สบายดีนะ
สบายด
ถ่ายคลิปอีหยังเนี่ยมื้อีนี้ล่ะ
ถ่ายคลิปยังบอกพ่อ พ่อสบายดีเดี๋ยวบ่ถามพ่อลูก
สบายดีแต่ว่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไงอีพ่อก็ว่าสิติเห็นบ่ป่าลูกมัก
สบายดีนะอีพ่อ
<laughs> อันนั้นป่าลูกมักมากเลยดาวเพิ่นว่าเอ้ยอีพ่อสบายดีเด้สินะ เพิ่นบอกพ่อเพิ่น
ที่ บดไปให้งัวเนาะพี่น้อง
บดไปหางัว
แล้วก็ซุ่มนี่ก็
อยู่คอก
ซุ่มแก่
สบายดีป่าดุงวันนี้มาพบกันน้องน้ำขิงอีกแล้ว
เออ เออ เอาพอถามมาถ่ายคลิปเดียวมื้อนี้ถ่ายเบิ่งพอ
อีพาไทยชิงยังมือนี้
<laughs> พอถามโตถ่ายคลิปยังพอถามโต
อืม
เจ้าถ่ายคลิปยังแหน่มื้อเฮ็ดถ่ายคลิปยังมื้อนี้นะ
ไทยชิบเกลือเป็ดทดพัก
อ๋อ
ตัดหญ้า พอ ตัดหญ้าไปให้งัวกิน
แยกเอาตัวน้ำแก่ๆสิเอาไปปลูกน้ำ
ไปปลูกซอยพ่อเด้อบัดนั้นเด้อ ไปปลูกซอยพ่อเด้อบัดนั้นเด้อ ปลูกเป็นบ่
ปลูกบ่เป็น
บ่เป็นก็เฮียนเอาเลย
ปลูกเป็น
เป็นบ่
ไปที่ไหนไปเกลือเป็ดสิยืนอยู่พี่บ่
เออจักหน่อยเอาไว้ยาสิบาท
มันบาดหนาตัวได้
เออ ไก่เด้อ บาทตัวไรปลาเกลือเป็ดปะ
ป้าไปอีกจนทอยเดือนเนี่ยจะมันแก่ปั๊ด
พี่พ่อจะได้ห้าม
เพิ่นเลือกหญ้าเพิ่นสิไปปลูกอยู่นะเอาซุกพี่น้อง
ห้ำเหรอเป็ดหน่อยหันปนห้ำปนหัวอาหารน้ำเป็ดหน่อยหัน
เออ
เป็นไงจ๊ะ
เข้าใจบ่
ฮะ
เป็ดใหญ่
เป็นไง
ตัวใหญ่หันเป็นปนแต่ขี้เบียร์กับห้ำ
เออ
ตัวเป็ดหน่อยหันตัวนี้ ปนหัวอาหารแล้วก็ปนห้ำแล้วก็ใส่ขี้เบียร์
เออ เฮ็ดเป็นบ่มานี่ เฮ็ดเป็นบ่
แล้วคู่
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นซ้ำเฮ็ดบ่เป็นบ่เกลือ
อันนั้นพอมา
ขี้เกียจ
แปลคู่อยู่หน้าบ้านพุ่นน่ะ
สิเกลือ
แปลคู่อยู่หน้าบ้านพ่อสิไปชมให้
คุ้มสิเกลือเป็ดซอยอันนั้น
เลย
แม่ให้ได้เด้อมื้อนี้
คู่ขาวหั่นเด้อ
ได้
พอสิมาอันนั้นผสมให้
อ้าว อะสบายดีอุ้ยลำเว้ยเบื้องนี้น่ะลำได้จ๊ะเอ๋ สบายดีป้าลุง นะ สบายดีป้าลุงมื้อนี้เอ้ยคิงดูพี่น้อง อยากอันนั้นอยากขนม <laughs> เฮ็ดเวียกเรือนช่วยแม่อยากขนม <laughs> มื้อนี้สิรดผักอันนั้นเกลือเป็ดเอง นะ เฮ็ดแล้วพาไปซื้อขนมเด้อเพิ่นว่า อ่ะอีดาเด้เฮ็ดหยังช่วยแม่ ฮะนึ่งข้าวบ่ อีดาจักหน่อยมันก็นึ่งข้าวเป็นแด้นี่เนาะเอื้อเอื้อ หลังสิเกลือเป็ดพี่น้อง
อันนี้ขี้เบียร์ตัวนี้ ขี้เบียร์นี่ใส่ ถ้วยหนึ่ง
อ่ะจื้อไว้เบิ่งเบิ่ง
ถ้วยปลายก็ได้ขี้เบียร์ อันนี้หัวอาหารพอยังน้อยอยู่ยังปนหัวอาหารอยู่ แล้วก็ห้ามน้ำถ้วยหนึ่ง นี่เพื่อ เพราะว่า
เป็ดน้อยบ่พอนี่
เราสิใส่แต่ห้ำอย่างเดียวบ่ได้เนาะกับหัวอาหารก็ต้อง มีแนวลดต้นทุนนำนี่ขี้เบียร์เนาะ ราคาถูกขี้เบียร์
ไปกันได้เริ่ม
แล้วก็คน
เกลือ กันได้ คนคน คน คน
อ่ะ เอาเข้าก็ เข้าได้อยู่บ่
อะไรอีก
มันน่ะอยากเกลือเองโอ้ยอยากเกลือเป็ดเอง
จะเองได้
เอาใส่นี่กับนี่
ละ ยิ้มได้ละ
โอ้ย ถอกใส่ดูติ
เทใส่โดดนะเทอาลงโดด <coughs> เกลือมันเป็นเด้อเกลือบ่เป็นน่ะบ่ให้เกลือเด้อบัดหน้าเด้อ ย่อกดมันตีเทกระดุมจังสั่นตัว
โอ้ย
เอา
ออกที่ความเป็น
<laughs> มันสิฟังความตัวบ่กิน เออ
พ่อเอาใส่นี่น้ำ
มาใส่พี่น้ำ ใหญ่สองบอน เพื่อบ่ให้มันหยาดกัน เป็ดฮักกะ ได้เดียกันพี่น้องเอ้ย พอเดี๋ยวไปเบิ่งตัวข้างในบัดนี้ เป็ดตัวนี้ใหญ่เด้เป็นบ่ว่าขิง
เจ๊ จะกิน
หากินเนาะ
บ่ล่ะ
ไอ้กัน
เดี๋ยวไปเกลือเป็ดไง
อีพอไปเอาห้ำ
เด้อ
ดา
จะกินเด้อ
ดามานี่มานี่ เป็นอยู่บ่เกลือเป็ดนี่บ่เป็นตานะ
เป็น
ฮะ เป็นบ่
เป็นตัวผู้ก็ตัว เป็ด
เอา ตัวเป็ดใหญ่นี่ใส่แต่ห้ำกับขี้เบียร์ก็พอ ใส่พออาหาร
เป็ดฮักก็ได้เดียกันแล้วก็เป็ดตัวนี้เบิดกับตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นเป็ดตัวนี้เบิดตัวอยู่เทิงเหล่าก็ใหญ่
อ่ะ
มีสามอันนะ มีสามเอียงก็สามดุด
สามรุ่น
มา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  เกลือเองเกลือเอง
อ่ะ
เพื่อเกลือเองเกลือเองเอาวันนี้เดี๋ยวเป็ดสิสวบขา
อ่ะ เกลือติล่ะ
เอาไปกับบ่เป็นสับเอา
ไปทำให้เด็กจังหน่อยเด็กยายขี่เป็ดผันเป๊ะเป๊ะ เกลืออยู่ใช้จะมองใด
อันเนี้ยเทใส่หันนะลูก
อันนี้เถอะ
เปิดมันมากินย่อกดที่ย่อเทคือเก่าหันดิ โอ้ปานน่ะอยากเกลือเป็ดเองเอ้ยเกลือก็ได้
เออ เอ้ยออกออก เอ็นหัว จนเต็มบัดหัว
อืม
เบิดแล้วออกไปกัน
ไปเกลือเป็ดน้อยอยู่เทิงพุ่น
เกือบเป็นหน่อยอยู่ทั้งบัดนี้ น้อง ไปกันเลยไปกันเลย
คันพ่อกับแม่บ่ว่างเกลือนี่ตกเกลือเองเป็นนะบ่บัดนี้ ฮะ
เกลือกันเลยเกลือกันเลย
19 ตัว
เกลืออีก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 เกลืออี
เป็ดใหญ่เฮาจักโตเฮ้ย
สิขึ้นมาเกลือบ่
ก
เกลือโลดเจ้า
ไปจิเกลือไปจิเกลือไปจิเกลือ
มีเป็ดน้อยนำอยู่เถิง ไปขึ้นไป
มาซื้อกล่องให้พ่อพี่หลามาเบิ่งเอากล่องมาแล้วแม่พ่อ
เอาไปให้สปาดุ้งเบิ่งเป็ดน้อยนำอะ เอาเหยียบสวนกระโปรงบัดนี้เอา เห็นแต่หลาก เห็นแต่หลาก ไปปลาดุ้ง
ถ่ายกันเด้อถ่ายกันเลย
ปลาดุ้งเบิ่งเป็ดน้อยนำ
แต่แต่ลำ
เบิ่งใกล้ๆ
นี่เด้อ
บ่เข้ามาก็ได้มันสิได้อันตายอยู่หั่นน่ะ
แล้วยืนอยู่นอกก็ได้
ยืนอยู่นอกเนี่ยป่ะ
อยู่นอกอยู่นอกอยู่นอก
ขออยากเกลือ ขออยากเกลือ
นี่ ได้แล้วนี่ แล้วก็มากินนี่
อะ
เป็ดขี้ยะนะเป็ดจุ่ม เป็ดหน่อยขี้ยะ
ไปเลยไปเลย
อ้าว
ไปเลย
พี่ท่าบังเป็ดพี่
ตายเอาแต่เจ้า
เอา
ของขวัญ คนถ่ายคลิป อันนั้นเฮ็ดเบียกเฮือนซอยแม่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยเอ้า ถูกใจอยู่บ่ ดีใจวันนั้นหัวอ้าวเจ้าน้องก็โก้มน้องเฮ็ดจังไดเอา เฮ็ดจังได ใจเด้อตั้งใจถ่ายคลิปเด้อยินบ
ก็ถือได้ค่ะหนูก็ไปถือน้ำเอ้ยถือน้ำ
่ น้ำโออิชิจังใดลูกสิเจ็บกระเพาะแม่บ่อยากให้กินปานใดน้ำโออิชิ เนาะเอาแต่ขนมก็โอเคบ่ไหลบ่
เอาปิโป้เอามีบ่
ปิโป้บ่มีเฮ้ย
ดิโดเอาเด
<laughs> ดิโดก็บ่มีเฮ้ย
เอาไอติม
มีแต่ค่ะ ไอติมโอ้มันอากาศเย็นบ่เย็นลูกมันสิเป็นหวัดบางทีหันซบแดงเลย หาอาบน้ำเด้อบัดนี้เด้อ
เอา
ยินบ่แล้วจะนอนมาเบิ่งน้องแม่สิไปอันนี้ แม่สิไป นึ่งข้าวเด้อโอ้ยน้องอยากน้ำเนี่ยอ่ะปิดคลิปเบิ่งปิดคลิป
แกชอบรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย อีน้องได้หยังเลยเอ้ยบ่ได้หยังไปแม่ป้อนข้าวน้องก่อนบ๊ายบาย พอกันอีพี่หน้าป่าดุง